คอนเทนต์ก่อนหน้านี้อาจจะเป็นแนวตั้งนะครับ เราก็ขอกลับมาทำแนวนอนสำหรับชาว YouTube ที่ต้องการชมภาพแนวนอนเป็นมุมกว้างมากขึ้น เพื่อจะได้เห็นรายละเอียดของพันธุ์ผีเสื้อภูเขา อันนี้ให้ชมเป็นภาพชัดๆนะครับว่าต้นผีเสื้อภูเขา ที่เป็นทรงแบบคลุมดินจะเป็นอย่างไรนะครับ เอามือจับสัมผัส เราสามารถ เล่นได้นะครับว่าผีเสื้อของเรา ทอดเลื้อยไปตามพื้นดินที่เป็นเศษวัสดุที่เหลือจากการ เพาะพันธุ์พืชต่างๆเนี่ยมากองรวมกันไว้ตรงนี้ แล้วก็ นำเมล็ดของผีเสื้อภูเขาไปเพาะหว่านลงแล้วก็รดน้ำทุกวัน ที่บริเวณนี้จะมีการระบายน้ำค่อนข้างดีนะครับ หลังจากต้นแม่เขาตั้งหลักปักฐานได้ดีนะครับ ก็จะกระจายตัวแผ่ขยายอาณาจักร สังเกตนะครับ 30 วันเท่านั้น ก็กระจายได้เยอะขนาดนี้ ถ้าใครอยาก จะเห็นว่า จะสามารถ ขยายพันธุ์กอแบบนี้ได้อย่างไร ไปชมในคลิปก่อนหน้านี้นะครับ นี่เราจะเห็น ฝูงตั๊กแตนนะครับ แอบมากิน โดยเจ้าฝูงตั๊กแตนเล็กๆเหล่านี้เห็นใบ ผีเสื้อภูเขาที่งามโดนใจก็เลย แอบมารุมกันกินนะครับ ใบแกอยากสวยดีนักก็ต้องรุมกินไส้เข็ด นี่ก็ถือว่าแบ่งปันกันบ้างนะครับ เห็นใบสวยๆแบบนี้ธรรมชาติก็ต้อง มีการเป็นระบบนิเวศเกื้อหนุนกันเป็นห่วงโซ่อาหารครับ ถ้ามันกินไปมากกว่านี้เราก็ต้องหาวิธีจัดการนะครับ เราจะพบฝูงแมลงมาปฏิสัมพันธ์กับใบพืชใบไม้ในสวนอยู่เป็นประจำนะครับ ถ้าเราสังเกตรักธรรมชาติก็จะใช้ชีวิตสังเกตกันไปนะครับว่าเขามีชีวิตเป็นอย่างไร เราก็สามารถเล่นในทั้งใบผีเสื้อและตั๊กแตนไปควบคู่กัน วงการไม้ใบไม้ประดับนะครับ ต้องมีการพัฒนาอยู่เสมอ ผมก็เน้นในการพัฒนาสายพันธุ์พืชหลากหลายชนิด อันนี้เป็นอีกพืชหนึ่งที่เป็นไฮไลท์สำคัญนะครับ ปัจจุบัน ถ้าใครเคยติดตามเราก็ เห็นแล้วนะครับว่าผีเสื้อมีหลากหลายรูปทรง นี่เป็นรูปทรงที่ขึ้นอยู่ในซอกคอนกรีต หลายเดือนก็ยังงดงามอยู่นะครับ แล้วก็ จัดแต่งระเบียบรูปทรง ตัดแต่งให้เข้ากับสถานที่ ผีเสื้อแบบนี้ก็จะถือว่ามีลักษณะโดดเด่นเฉพาะตัว เหล่าผีเสื้อที่งอกจากเมล็ดนะครับ ก็เพาะในกระถาง ไม่ได้เพาะในแผ่นสำลีเหมือนอย่างที่แนะนำให้ทุกคนได้เห็นนะครับ เพราะว่า เรามีประสบการณ์ทำมานานนะครับ เพาะยังไงก็ขึ้น เขาจะทยอยขึ้นนะครับ อย่าเพิ่งทิ้งวัสดุปลูก ถ้าใครติดตามวิธีการก็คือใช้ดินผสมทรายดินร่วนนะครับห้ามผสมกาบมะพร้าวสับ แล้วก็ใช้พีทมอสอยู่ด้านบนหว่านเมล็ดรดน้ำให้ชุ่ม วางในที่มีแสงแดดปานกลางนะครับอย่าแดดจัดจนเกินไป รดน้ำไปสัก 1-2 สัปดาห์ก็จะเริ่มทยอยงอกถ้าเมล็ดไหนยังไม่สมบูรณ์นะครับเขาก็ทยอยงอกต่อไปอย่าเพิ่งทิ้งอย่าเพิ่งรื้อ อย่าวางภาชนะเพาะในที่ร่มจนเกินไปและแดดจ้าจนเกินไป อันนี้เป็นต้นที่ มีลักษณะเป็นแบบตั้งขึ้นนะครับดูแสงและเงา ใบ ตัวนี้จะไม่คมชัดเหมือนกับใบผีเสื้อภูเขาทั่วไป นะครับดูแสงและเงาก็ถือว่าได้อารมณ์ได้ความรู้สึกได้องค์ประกอบทางศิลปะ ผมในฐานะผู้ที่หมกมุ่นเรื่องผีเสื้อภูเขามาอย่างยาวนานผมว่าน่าจะเกิน7ปีขึ้นไปนะครับ ก็พิสูจน์ให้เห็นแล้วว่าสามารถปลูกเป็นไม้กระถาง ปลูกลงดินเพียงแต่ว่าคุณต้องปรับปรุงลักษณะพื้นที่ดินตรงนั้นนะครับอย่าให้มันมีน้ำขังอย่าให้แห้งจนเกินไปแล้วก็หมั่นรดน้ำในช่วงเช้า ถ้าเราลืมรดน้ำนะครับผีเสื้อภูเขาก็จะแห้งเหี่ยว อย่าให้เขาคายน้ำหรือใบแห้งเหี่ยวเกิน1วันนะครับมันจะไม่สามารถฟื้นกลับคืนมาได้ รูปทรงใบผีเสื้อก็จะมีสีสันที่หลากหลายแล้วนะครับในรุ่นนี้ ถ้าใครสนใจก็สามารถไปตามหาซื้อได้ตามร้านของเราที่เป็น Official นะครับ ทางแอปสีส้มสีน้ำเงินตอนนี้เปิดร้าน ไปครบทุกอย่างหรือติดต่อผ่านทางเพจ ทาง Facebook Instagram ทั่วไปได้เลยนะครับ ถ้าใครรักธรรมชาติและยังไม่มีกิจกรรมที่น่าสนใจ การปลูกต้นไม้การศึกษาเกี่ยวกับต้นไม้ก็ถือว่าเป็นกิจกรรมหนึ่งที่ เสริมสร้างความสุขให้กับเราได้นะครับ ช่วงนี้เมล็ดผีเสื้อภูเขาอาจจะยังไม่เยอะนะครับเนื่องจากไม่ใช่ฤดูในการติดดอกออกผลก็รีบๆกันหน่อยนะครับวันนี้ขอบคุณที่ติดตามชม สวัสดีครับ